สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันเปิดตัวนะครับ เจ้าตัวกล้อง Panasonic Lumix GH6 ครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่บอกเลยนะครับว่าสุดมากๆนะครับในด้านงานวิดีโอครับ ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับแบบ C4K นะครับ 60 fps ได้นะครับแบบ Unlimited Time สามารถถ่ายแบบ 5.7K นะครับที่เป็น ProRes HQ ได้นะครับ บอกเลยครับว่างานวิดีโอนะครับตัวนี้สุดๆครับ มันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวดีไซน์นะครับของเจ้าตัว Lumix GH6 กันนะครับว่าเฮ้ยดีไซน์นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเจ้าตัว GH5 นะครับรวมถึงเจ้าตัว GH5 Mark II นะครับยังไงครับ ซึ่งตัวดีไซน์นะครับของตัวนี้นะครับก็จริงๆต้องบอกคล้ายๆเดิมนะครับแต่จะมีปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับให้เราสามารถทำงานนะครับได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ตัว grip นะครับเท่าที่ผมดูนะครับผมยังไม่ดูเปรียบเทียบจากที่อื่นเนาะตัวเนี้ยมันจะมีความลึกนะครับมากขึ้นครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะครับค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ เรานะครับสามารถ flip หน้าจอนะครับออกมาได้นะครับ ให้เราสามารถนะครับทำงานวิดีโอนะครับได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวล็อกนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ด้านบนนะครับก็จะปรับปุ่ม Record นะครับมาอยู่ด้านหลังครับ แล้วก็ตรงพวกเปิดปิดอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันสามารถอัดนะครับเจ้าตัวเสียงได้ด้วย ตัวพอร์ตนะครับจริงๆตัวนี้รีโมทนะครับก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ครับก็จะมีช่องเสียบใส่การ์ดนะครับที่เป็น CFS นะครับ Type B แล้วก็ SD card device 2ครับก็จะอยู่ในช่องเดียวกันแบบนี้ นอกจากนี้นะครับตัวนี้จะเหมือนพวกเจ้าตัว S1H นะครับที่มันจะมีนะครับเจ้าตัวพัดลมนะครับระบายความร้อนภายในตัว เพราะว่าพวกเนี้ยมันมีความร้อนสะสมนะครับภายในเจ้าตัวกล้องนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ส่วนพอร์ตนะครับก็จะมีเจ้าตัว HDMI นะครับที่เป็น Type A 2.1 นะครับ Type C นะครับ 3.2 Gen 2 นะครับเสียบหูฟังเสียบไมโครโฟนนะครับก็ต้องเรียกว่าค่อนข้างจะครบนะครับในงานที่ทำยุคปัจจุบันนะครับคือมันอาจจะไม่ได้เท่ากล้องวิดีโอนะครับในระดับ professional ที่แบบสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าพวกนั้นจะมีพวก SLR หรือว่าอะไรด้วยนะแต่ตัวนี้ไม่ได้มี ส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับสำหรับการใส่แบตเตอรี่ dummy นะครับก็สามารถถอดนะครับออกมาเป็นพอร์ตได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว body นะครับเจ้าตัว GH6 ครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเหมือนเดิมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อรองรับกับฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆครับหลังจากที่เรานะครับได้ดูเจ้าตัว body ไปนะครับตอนนี้ครับเรามาดูในสเปคภาพนิ่งกันก่อนนะครับแบบคร่าวๆเนอะแล้วเดี๋ยวเราถัดไปนะครับในด้านงานวิดีโอครับสำหรับสเปคภาพนิ่งนะครับกล้องตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ครับความละเอียดนะครับ 25.2 ล้านพิกเซลครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของทาง Micro Four Thirds เนาะเพราะว่าปกติแล้วครับมันก็จะไม่ค่อยเกิน 20 ล้านพิกเซลกันหรอกสำหรับเจ้าตัว Micro Four Thirds แต่ตัวเนี้ยมันมีพิกเซลเข้ามานะครับทำให้เราสามารถนะครับได้งานนะครับที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ ISO ตัวนี้นะครับสามารถดันนะครับได้ตั้งแต่ 100 ครับถึง 5,600 ส่วนระบบโฟกัสของตัวนี้นะครับก็ยังใช้นะครับระบบโฟกัสแบบ Contrast Detection ครับด้วยเทคโนโลยี DFD ซึ่งแม้ว่าจะเป็น Contrast Detection นะครับแต่ทาง Panasonic นะครับได้เคลมว่าตัวนี้พัฒนาจากตัวเก่านะครับขึ้นไปพอสมควรเลย แต่สุดท้ายครับผมก็ยังรู้สึกว่าเนาะ มันก็น่าจะมี Face Detection มาสักทีนะครับในกล้อง Panasonic ทุกรุ่นครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ นิดๆนะครับนิดหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ต้องการแบบกล้อง all in one นะครับตัวหนึ่งครับมาพูดถึงด้านการถ่ายภาพต่อเนื่องต่อนะครับตัวนี้ครับถ่ายได้ที่ 14 เฟรมนะครับแบบ AFS ครับแล้วก็ 8 เฟรมนะครับแบบ AFC ทั้งนี้นะครับทั้ง 2 แบบจะถ่ายนะครับในลักษณะของ Mechanic Shutter แต่ถ้าถ่ายนะครับใน Electronic Shutter นะครับตัวนี้ครับสามารถถ่ายนะครับได้ถึง 75 fps กันเลยทีเดียวครับก็ถือว่าโหดนะครับแล้วก็เพิ่มจากตัวเก่ามาจริงๆก็ถือว่าไม่เยอะเนาะเพราะว่าอย่างตัวเก่าก็จะมีพวก 4K Photo เนาะที่เราสามารถถ่ายได้แบบ 60 fps ครับเรามาพูดถึงด้านงานวิดีโอกันต่อดีกว่าครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับของเจ้าตัว Panasonic Lumix GH6 ตัวนี้ครับตอนนี้นะครับถ้าเราซื้อแบบ Day 1 เลยนะครับสิ่งที่คุณจะสามารถอัดได้นะครับอย่างแรกเลยคือเจ้าตัว C4K นะครับ 422 10 bit All Intra ที่มี bitrate นะครับอยู่ที่ 800 เมกครับซึ่งก็ถือว่าเป็น bitrate นะครับที่สูงมากๆเลยสามารถเก็บ detail นะครับได้ดีมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าใครต้องการถ่ายแบบ slow motion นะครับก็จะมีตัว 4K นะครับ 120 fps นะครับที่เป็น 420 นะครับก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันครับส่วนใครนะครับที่ต้องการถ่าย slow motion นะครับก็จะมีเจ้าตัว 4K 120 fps ครับแต่ bitrate นะครับจะได้ประมาณ 300 นะครับแล้วก็เป็น 420 10 บิตก็จริงๆสำหรับผมแล้วนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้ว ส่วน Full HD นะครับสามารถตั้งได้สูงสุดที่ Full HD 240 fps นะครับแล้วก็เป็น 422 10 บิตนะครับ All Intra นะครับที่ bitrate 800 เมกะบิตครับนอกจากนี้นะครับใครนะครับอยากถ่ายแบบ Anamorphic นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถถ่ายได้เช่นกันครับแบบเต็มเฟรมเลย ซึ่งความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ 5.7K ครับแล้วก็ให้ detail นะครับในระดับ ProRes 422 HQ ครับโดยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของกล้อง Lumix กันเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเฮ้ยเป็นประสิทธิภาพนะครับด้านวิดีโอที่สุดยอดมากๆเลย แต่เท่านั้นมันยังไม่จบครับ เพราะว่าในอนาคตครับทาง Panasonic นะครับได้แจ้งว่ามันจะมีเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับเพื่อมาอัปเกรดประสิทธิภาพนะครับในด้านงานวิดีโอครับ อย่างแรกนะครับที่ทาง Panasonic นะครับได้แจ้งว่าจะอัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือ DCI 4K ProRes 422 HQ นะครับแล้วก็ ProRes 422 มี Full HD นะครับ ProRes 422 HQ นะครับ มี USB SSD Direct Record ครับ ก็คือเราสามารถเสียบนะครับเจ้าตัว external SSD นะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวเนี่ย ตัว Extreme Pro นะครับ ก็สามารถนะครับเสียบเข้าไปนะครับยังเจ้าตัวพอร์ตนะครับที่เป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับในเจ้าตัวกล้อง Lumix GH6 ครับก็สามารถนะครับ record นะครับผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่ามันเป็นฟีเจอร์นะครับที่แบบ โคตรดีแล้วก็โคตรรักมากๆเลยครับ เพราะว่านะครับเวลาคุณใช้งานนะครับไฟล์ที่แบบมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ800 600 เมกะบิตนะครับก็ต้องบอกครับว่ามัน เมมมันไปเร็วมากๆครับไม่ว่าคุณจะซื้อแบบ 256 กิกนะครับหรือว่า CF Express ก็จะมีแบบ 800 กิก 1 เทเนาะผมต้องบอกครับว่ายังไงมันก็หมดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันก็จะมีราคาครับที่สูงมากๆเลย แต่ถ้าเป็นพวก external นะครับถ้าคุณอยู่นิ่งๆนะครับคุณไม่ได้ล่อน gimbal ไปไหนอ่ะซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกมันโคตรสะดวกเลยครับนอกจากนี้นะครับก็จะเป็น 4K 120 นะครับ fps นะครับที่เป็น HDMI Video Output นะครับ During Live View ครับก็คือมันจะแสดงผลนะครับบนหน้าจอกล้องด้วยคือปกติแล้วอ่ะเวลาเราใช้งานนะครับบางทีถ้ามันใช้ประสิทธิภาพสูงๆนะครับมันจะตัดจอนะครับด้านหลัง อันนี้ก็จะไม่ตัดจอแล้วครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่จะมาในเฟิร์มแวร์ในอนาคตนะครับก็คือเจ้าตัว DCI 4K 120 fps ครับตัวนี้ครับก็จะเป็น raw video data นะครับให้เราสามารถนะครับ export นะครับไปยังเจ้าพวก Ninja ได้เลยครับมาพูดถึงเรื่องสีกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็ให้เจ้าตัว Vlog มานะครับซึ่งเวลาคุณใช้ Vlog นะครับกับเจ้าตัวงานวิดีโอนะครับมันจะเพิ่ม Dynamic Range นะครับเป็น 13 stop เลยทีเดียวก็ใครนะครับที่ชอบ grading นะครับก็ผมมองว่าโปรไฟล์สีตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเวลาเอาไปใช้งานจริงจังครับมาพูดถึงเรื่องการสั่นกันบ้างนะครับเจ้าตัว GH6 ตัวนี้นะครับสามารถรองรับนะครับได้สูงสุดที่ 7.5 stop ครับโดย 7.5 stop นี้นะครับต้องใช้กับเลนส์ที่รองรับระบบ Dual IS2 เท่านั้นนะครับก็จริงๆต้องบอกว่า Dual IS2 ก็เป็นมาตรฐานที่มาค่อนข้างจะนานแล้ว แล้วก็คิดว่าคนที่ใช้พวกแบบเลนส์ออโต้ก็น่าจะมีกันนะครับสำหรับเลนส์นะครับที่มีระบบ Dual IS2 ครับช่อง EVF ตัวนี้นะครับก็จะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 3.68 ล้านจุดครับแล้วก็มีอัตราขยายนะครับอยู่ที่ 0.76 เท่าครับก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะ ไม่เล็กนะครับ จริงๆต้องบอกว่าใหญ่แหละ แต่ด้วยความที่ราคามันค่อนข้างจะสูงก็คู่แข่งมันก็จะประมาณนี้กันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนจอหลังครับจะให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 1.84 ล้านจุดครับที่ขนาดหน้าจอ 3 นิ้วครับ มาพูดถึงช่องใส่การ์ดกันบ้างนะครับ ช่องใส่การ์ดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับรองรับนะครับทั้ง SD card นะครับแล้วก็ CF Express นะครับที่เป็น Type B ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะเพราะว่า CF Express Type B นะครับก็มีราคานะครับที่ค่อนข้างจะถูกนะครับเมื่อเทียบกับความเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพ แล้วก็ความจุของมันครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็happy มากๆ โดยเจ้าตัว SD card นะครับที่เป็น UHS 2 V90 นะครับตัวนี้ครับสามารถรองรับนะครับ bitrate ได้สูงสุดที่ 600 เมกะบิตครับ ถ้าใครนะครับที่ต้องการถ่ายนะครับที่ในระดับ 800 เมกะบิตนะครับที่ทางกล้องได้แจ้งไว้นะครับ ตัวนี้ครับคุณต้องใช้เจ้าตัว CF Express นะครับที่เป็น Type B นั่นเองครับ ส่วนพอตัวนี้นะครับของเจ้าตัว Lumix GH6 นะครับก็จะมีเจ้าตัว Full HDMI นะครับที่เป็น 2.1 นะครับที่เป็น Type A มีช่องเสียบหูฟังเสียบไมโครโฟนนะครับ มีช่องเสียบนะครับที่เป็น USB-C นะครับที่เป็น USB-C 3.2 นะครับ Gen 2 ก็รองรับความเร็วครับที่ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็คิดว่าน่าจะรองรับเจ้าตัว external SSD นะครับที่จะเสียบในอนาคตครับ ก็เลยให้มาเป็น 3.2 Gen 2 มาพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือด้านราคาครับ ราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 6,199 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณเกือบ70,000 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ถือว่าสมเหตุผลมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว GH6 ตัวนี้ ถ้าพูดถึงคู่แข่งนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับน่าจะเป็นเจ้าตัว OM System นะครับที่เป็นรุ่น OM1 เนาะตัวนั้นครับก็จะเน้นในงานภาพนิ่งนะครับแล้วก็อาจจะด้อยกว่าบ้างนะครับในด้านงานวิดีโอครับก็ลองไปเลือกใช้กันได้ครับว่าเฮ้ยคุณสายภาพนิ่งนะครับหรือว่าคุณสายวิดีโอครับโดยรวมแล้วนะครับของเจ้า Panasonic Lumix GH6 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกล้องที่วิดีโอนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับสามารถถ่าย C4K 60 ได้นะครับ Full HD 240p นะครับ 4K 120 fps นะครับโดย มันไม่ใช่แค่ถ่ายได้ครับ แต่มันได้คุณภาพที่แบบดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับในด้านงานวิดีโอครับต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับสมเป็น Panasonic มากๆเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ใครนะครับที่อยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ